ท่านครับได้จดเลขบัญชีของผมไว้หรือยัง
ผมจดลงไปแล้วนะครับ ตามเลขที่บอกเลยนะครับ แล้วคุณก็คงจะเช็คดีแล้วใช่ไหม
มันเป็นครั้งแรกของผมผมเลยกลัวมันจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีปัญหาหรอกนะไม่ต้องห่วง เราทำเรื่องเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว เงินของคุณจะถูกโอนเข้าบัญชีอย่างง่ายดายเลย แต่ว่าไปทำบัตร PAN ไว้ซะนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกสรรพากรมาเล่นงานคุณแน่เลย
เดี๋ยวผมจะกรอกแบบฟอร์มเองนะเรียบร้อยแน่นอน
อืม ได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ยินดีครับ ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
สักครู่นะครับ
ได้ครับ
ฮัลโหล ว่าไงชนะ
นี่มานะ มาที่บ้านแม่ตอนนี้เลยได้ไหม
ทำไมมีอะไรมีเรื่องอะไร
เจ้าหน้าที่ธนาคารมาที่บ้านเราเพื่อจะมายึดบ้านเรา ทนายกับตำรวจก็มาด้วย มานับฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฉันกลัวมากเลยรีบมาหาฉันนะ
เนี่ยชนะเธอคุยกับพวกเขาไปก่อนนะบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยเดี๋ยวเราจ่ายเงินให้แน่นอนไม่ต้องห่วง
มานับเราพยายามแล้วแต่พวกเขาไม่ยอมฟังเราเลยนะ
ไม่ต้องห่วงนะชนะฉันจะรีบไปตอนนี้ล่ะ
มานับรีบมาเลยนะ
สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันเกิดแล้ว เจ้าหน้าที่ธนาคารไปที่บ้านแล้วเราจะทำไงดี พวกเขา ต้องไม่ยอมฟังแน่เลย พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้เงิน แต่ว่าเราจะเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหนกัน ฮัลโหล ครับสวัสดีนี่มาน้ำนะครับ ครับพรุ่งนี้ฉันได้สินค้าแน่นอนท่านแต่ผม มีคำขออย่าง ท่านช่วยโอนเงินออเดอร์ เข้าวันนี้ผมเลยได้ไหมครับคือว่ามันเป็นเรื่องด่วนนะครับ ท่านผมรู้ว่าผมไม่ควรจะขอเงินก่อนแต่ว่า ผมต้องใช้ด่วนมากเลยผมจะขอบคุณท่านจริงๆนะ ท่านหรือถ้ามันไม่ด่วนจริงผมไม่ขอท่านหรอกนะท่านผมขอละ ผมขอนะ โอเคได้ครับพรุ่งนี้ฉันจะได้ของแน่นอนผมจะไปส่งให้ โอเค
พี่คะ แม่ ถ้าหากว่าเราให้พี่สาธิตช่วยล่ะคะ
ใช่ โทรหาเขาเลยเดี๋ยวแม่จะคุยเอง
ได้ค่ะ
ว่ายังไง
หนูติดต่อพี่สาธิตไม่ได้
ลองโทรหาวาชาสิ
ค่ะ พี่วาชาก็ไม่รับสายเหมือนกัน
เราจะทำยังไงดี
แม่ ผมจะคุยกับอาจิตให้เขาอาจจะช่วยเราได้นะ วิโนตว่าไง อาจิต ฉันต้องการให้นายช่วยหน่อย แล้วนายต้องการเท่าไหร่ คือว่าตอนนี้เราต้องจ่ายเงินทั้งหมด250,000โทษทีนะวิโนต ฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะ นายก็รู้ว่าฉันเนี่ยเพิ่งจะเปิดร้าน ฉันก็ต้องเก็บเงินเอาไว้เหมือนกัน แต่ว่านาย โอเคแต่ว่านายไม่ต้องห่วงฮะวิโนต ฉันจะพยายามช่วย ถ้าฉันหาเงินมาได้ ไว้ฉันค่อยโทรหานายได้ไหมโอเค โอเค
ปิดบ้านได้เลย
เดี๋ยวก่อน
คุณเป็นใคร คุณมีสิทธิ์อะไรที่มาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
นี่เงินของคุณ แล้วพวกคุณกลับไปได้แล้ว
แต่เช็คนี่มันมีมูลค่า100,000นี่ของคุณเนี่ยมันเยอะกว่านี้มากนะ
1 ปีครึ่งที่ผ่านมามีงวดที่ต้องชำระประมาณ18 งวด18 งวดเงินทั้งหมดก็ประมาณ100,000 รูปีคุณเอาไปแค่นี้ก่อนที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการให้
ก็ได้ ผมจะหยุดการยึดบ้านเพราะว่าเช็คนี้ หวังว่าคุณจะคืนเงินที่เหลือด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องยึดบ้าน
ได้ครับ ผมต้อง ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะแต่ว่าผมขออย่างนะ
ว่ามา
บอกให้คนของคุณ เอาของทั้งหมดมาไว้ในบ้านนี้ด้วย
โอเคเอาของทุกอย่างกลับมาไว้ในบ้านเหมือนเดิม มานาบ นี่ไปเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหน
เข้าไปในบ้านก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ค่อยๆนะ ระวังด้วย อย่าให้แตกล่ะ
นี่มานาบ บอกเรามานะลูก ไปเอาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหน
พ่อผมบอกแล้วว่าผมทำธุรกิจใหม่ ผมก็เลยได้เงินมา
แล้วได้มาได้ยังไง เอาเงินไปให้หมดขนาดนั้น แล้วธุรกิจของลูกล่ะ มันจะเป็นยังไง
นี่มานับมันจะทำให้งานของนายไม่เดินนะ แล้วนายจะต้องจ่ายเงินและผู้ผลิตของนายด้วยล่ะนายจะทำยังไงต่อไปเหรอไม่ต้องกลัวหรอกนะผมไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปจ่ายผมไปจ่ายแค่บางส่วนเท่านั้น ที่เหลือผมจะจัดการเองเพราะบ้านนี้สำคัญกว่าร้านของผม
พ่อไม่รู้นะมานาบ ว่าพ่อจะตอบแทนยังไง
ผมเป็นลูกของพ่อคนหนึ่ง ไม่ต้องคิดมากหรอก ก็เหมือนผมช่วยบ้านผมเองนี่แหละเพราะว่าในมุมมองผมศักดิ์ศรีของพ่อสำคัญกว่าเงินของผมมาก เงินเราหาใหม่ได้ ขอบใจมากมานับ นายช่วยเราเอาไว้จริงๆวันนี้ นายทำหน้าที่ดีๆมากๆและฉันเนี่ย จะใช้หนี้ที่เหลือเอง และฉันก็จะรีบคืนเงินให้นายด้วยนะแต่ว่าวินอตมานับ ฉันรู้ว่านายจะบอกว่าไม่ต้องคืนเงินใช่ไหม แต่ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันเนี่ยจะหาเงินมาคืนนายให้ได้ไม่อย่างนั้น เราไม่มีทางให้อภัยตัวเองได้
ฟังนะมานาบเธอช่วยเรามามากตอนลำบากอย่างน้อยก็ให้เราคืนหนี้เถอะนะ ฟังวินดหน่อยเถอะ
แม่ แม่ หนูดีใจที่แม่โทรมานะ
นี่มันจู เกิดเรื่องขนาดนั้นแต่แกไม่ยอมบอกแม่อย่างนั้นเหรอ อาจิตอะบอกแม่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะยึดบ้านของแกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ยึดแล้วแม่ไม่ยึดแล้ว พวกเขากลับไปเรียบร้อย กลับไปแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงกลับไปแล้วนะ
ก็พวกเขาน่ะเกือบไล่เราออกจากบ้านแล้วนะสิคะ ก่อนที่เราจะโดนยึดบ้าน แต่ว่ามานาบน่ะ เข้ามาพอดีเลย เขาเอาเช็คเงินสดให้กับเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่น่ะก็เลยกลับไป ไม่ยึดบ้านเราแล้วล่ะค่ะ พวกเขาเอาเช็คไปแล้ว
แสดงว่ามานาบ เป็นคนช่วยแกสินะ
ใช่
แล้วเขาไปเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหนกันนะ
มันจู แม่ หนูต้องวางสายก่อนนะ แม่วิโนดเรียกหนูนะเอาไว้คุยกันใหม่นะ
ดีจริงๆ แล้ว มานับเอาเงินขนาดนั้นมาจากไหนกันแน่
นี่ เขาอาจจะได้เงินมาจากออเดอร์ก่อนของลูกค้าละมั้ง เขาน่าจะหามาได้จากทางนั้นแหละ แต่ถ้ามานับเอาเงินทั้งหมดที่จะทำงานไปจ่ายธนาคาร แล้วเขา จะทำธุรกิจต่อยังไง
นี่มานับฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะวันนี้ ถ้าไม่มีเธอแล้วก็ ไม่รู้ว่าครอบครัวฉันจะเป็นยังไง
ครอบครัวก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
ไม่เลยมานะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันแต่เธอเอาเงินทำธุรกิจทั้งหมด มาให้พ่อกับแม่ฉันนะมานะ ขอบคุณเธอมากจริงๆเลยนะ ก่อนที่เธอจะมาถึงนะ พ่อกับแม่ฉันแทบจะใจสลาย แต่ทันทีที่เธอมา พ่อกับแม่ฉันก็ยิ้มออกทันทีเลยล่ะ มีอะไรมานะ ทำไมไม่พูดบ้างล่ะ ฉันเห็นตั้งแต่ที่บ้านแล้วอ่ะเธอไม่พูดเลย มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกอาชนะ
จริงเหรอ งั้นก็สาบานมาสิ
อาชนาฉันแค่กลัว
กลัวอะไรกันมานะ
ฉันเนี่ยเขียนเช็คจ่ายไปแต่ว่าบัญชีฉันเนี่ยไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเหรอ ทำไมถึงให้เช็คไปล่ะถ้างั้นน่ะ
ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้นพวกเธอก็โดนไล่หมดอะสิ ตอนเธอโทรมาเธอก็อยู่ที่ธนาคาร ฉันเช็คเงินในธนาคารแต่ว่าไม่มีเงินเหลือเลยฉันโทรหาลูกค้าให้เขาส่งให้ก่อนเขาก็ไม่ยอม พนักงานเลยแนะนำให้ฉันทำแบบนี้
เออ มีอะไรเหรอมานับทำไมดูเครียดนักล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
คุณครับ ผมไปกู้เงินธนาคารมา แต่ว่าผมจ่ายไม่ไหวพวกเขาจะมายึดบ้านผม พวกเขาบอกว่าเงินเท่านั้นที่จะช่วยให้บ้านเราไม่โดนยึดได้แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเลย
จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ล่ะ
18 งวดทั้งหมดก็ผ่อนรวมกันก็ประมาณ100,000 รูปีครับ
เงินมันต้องมาจากบัญชีของคุณใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ผมถึงจะได้เงินแต่ว่าวันนี้ทางการมาแล้วพวกเขาบอกว่าต้องจ่ายเงินวันนี้ถ้าเราไม่จ่ายก็ไม่ได้ ผมไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว
มานับคุณมั่นใจนะว่าพรุ่งนี้จะได้เงินเข้าบัญชี
ครับท่านพรุ่งนี้ได้เงินแน่นอนพรุ่งนี้เงินจะเข้าบัญชีผมแน่นอน
แล้วทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะนี่ฟังนะมานับเตรียมเช็คจากบัญชีคุณนั่นแหละให้กับทางการไปยังไงแล้วการเอาเช็คขึ้นเงินน่ะต้องใช้เวลา3 วันอยู่แล้วตอนนี้เงินคงเข้าบัญชีคุณแล้วเช็คที่คุณให้ทางการไปก็คงจะไม่เด้ง
ท่าน แล้วถ้าเราหาเงินมาไม่ได้ล่ะ
เช็คก็จะเด้งไงล่ะ ถ้าเช็คเด้งมันก็จะถือเป็นอาชญากรรม ธนาคารจะแจ้งจับคุณ แล้วพวกเขาก็อาจจะมาจับตัวคุณ ผมยอมรับนะว่าคุณต้องมั่นใจเท่านั้นถึงจะทำวิธีนี้ได้
มันเสี่ยงมากฉันรู้ แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่ อาชนา เธอฟังนะว่าไม่ต้องห่วง เราใช้เวลา3 วันในการขึ้นเช็คได้ หลังจากนั้นเงินจะมาถึงแน่นอน ไม่มีปัญหาหรอก
นี่มานาฟเธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ แต่เธอดันเครียดซะเอง รู้อะไรไหมมานาฟฉันไม่อยากให้เธอต้องลำบากอีกนะ มานาฟเธอรู้ว่าอะไรผิดหรือว่าอะไรถูกนะ ยังไงเธอก็เป็นคนร้ายในสายตาคนอื่นไม่ว่าเธอจะทำยังไง
อาชนาไม่เป็นอะไรหรอก ฉันมีพรของทุกคน ฉันต้องไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรแน่ เป็นอะไรอาชนาเธอปวดท้องเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกลัวนะมานาฟไม่มีอะไร
แล้วพูดแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจร่างกายกันพรุ่งนี้นะ
มานาฟ
มานั่งก่อนเถอะ
แม่คะ หนูโกรธแม่มากเลยนะ เกิดเรื่องในขนาดนี้ แต่แม่ไม่เคยคิดจะบอกเราเลยนะ แล้วทำไมถึงไม่โทรมาหาเราเลยคะ หรือว่าไม่มองว่าเรานะ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว นี่วาชา พูดแบบนั้นได้ยังไงนะ
ใช่แล้วล่ะแม่ ทำไมถึงไม่บอกเราล่ะ ถ้าแม่บอกเราปัญหานี้จบลงได้ง่ายๆเลย ธนาคารก็คงไม่มาที่นี่หรอก สาธิต ฟังนะพ่อเข้าใจว่าทำไมสองคนไม่พอใจพ่อ แต่พ่อผิดเอง พ่อไปกู้เงินมา แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลย พ่อกู้เงินมาเอง ก็เลยพยายามจะจ่ายเอง แต่ว่าผลที่ตามมา ก็คือพ่อจ่ายไม่ไหว เงินมันมีดอกเพิ่มพูน แล้วถึงตอนนี้ ทางธนาคารก็เลยจะมายึดบ้านของเราไป แต่ว่าดีนะ ที่มานาบนะมาช่วยไว้ได้ทัน มานาบนะเอาเงินมาช่วยจ่ายได้ทันเวลาพอดี นี่ฟังนะครับพ่อ ที่มานาบช่วยพ่อมันก็ดีนะ แต่ว่าเรารู้ดีว่าเขาเป็นยังไง ผมไม่รู้นะว่าเขาหาเงินมาได้ยังไง แต่เขาก็น่าจะลำบากเองเหมือนกัน ถ้าพ่อโทรหาผม ผมจะช่วยได้ง่ายกว่านี้นะครับพ่อ นี่ฟังนะสาธิต อย่าเข้าใจพ่อผิด พ่อน่ะโทรหาแกแล้ว แต่ว่าแกสองคนปิดเครื่องกันหมด แล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะ ใช่ครับ ที่จริงแล้วเราไปที่บังกะลอกันมา ผมเลื่อนงานน่ะก็เลยกลับมาได้ก่อน
สถิตมานับ มาช่วยเราทันเวลาพอดีเลยนะ แต่ว่าเราก็ยังมีปัญหาอยู่นะ เพราะว่าเราต้องจ่าย หนี้ที่เหลือด้วย ส่วนที่ยังไม่ได้จ่ายนะ ถ้าจ่ายไม่ตรงเวลาอีก เราก็ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ เราจะต้องจ่ายที่เหลือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยังไงล่ะคะ แม่คะ เราจะหาเงินขนาดนั้นมาจากไหนกัน แม่คะ แม่ฟังหนูนะ แม่เลิกคิดมากได้แล้วค่ะตอนนี้ ที่เหลือน่ะ เราจะจ่ายให้เองโอเคไหมคะ ยังไงขอให้เราได้ช่วยแม่หน่อยนะ
พี่ หายไปไหนมาคะเนี่ย พี่รู้หรือเปล่าว่าเราโทรหาพี่กันกี่รอบแล้วน่ะ
เราไปทำงานกันที่บังกาลอนะ แต่ทันทีที่เรารู้เรื่องเราก็รีบกลับมาเลยนะ
เอาละพ่อ แล้วที่เหลือเราต้องจ่ายเท่าไหร่ ก็ประมาณ
เดี๋ยวหนูเช็คให้เองค่ะ เราจะได้รู้ว่าเท่าไหร่
ไม่ไหวชู ไม่จำเป็นหรอกนะ พี่จะรับหน้าที่จ่ายหนี้ที่เหลือเอง เดี๋ยวเราจัดการเอง นี่สาธิตไม่เป็นอะไรหรอก เราก็อยากให้นายช่วย แต่ฉันมั่นใจว่าฉันต้องทำหน้าที่ของลูกชาย เราจะไม่ยอมให้มานับช่วยเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีทางออกในตอนนี้เราไม่มีเงินเลย แต่ช่างมันเถอะ ลืมไปก่อนเถอะ รู้เรื่องกันแล้วนะเราจะไม่คุยเรื่องนี้ละ
นี่ท่าน จ่ายเงินมาเลย
อะไรอ่ะมี่อย่าตะโกนใส่ฉัน ฉันจะจ่ายให้นะไม่ต้องห่วง
นี่จ่ายมาเลยนะถ้าไม่มีเงินเนี่ยทำไมต้องมากินเหล้าด้วยล่ะฮะบอกมาจะกินฟรีหรือไง
นี่ถามหน่อยสิว่าเงินไหนมันจะช่วยให้ฉันสร้างวังได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
นี่ตาแกนี่กำลังทำตัวกลางนะร้านนี้เป็นของพ่อแกหรือไงแกจะมาที่นี่ตอนไหนก็ได้อย่างนั้นเหรอ
นี่อย่ามาลามปามถึงพ่อฉันนะฉันแก่แล้วแกจะเป็นพ่อแกได้แล้วหัดเคารพกันบ้างสิ นี่ราจุถอยไปฉันจัดการเองไป แต่แก นี่ใครจะจ่ายบอกมาสิปล่อยฉันนะเฮ้ยปล่อยฉัน มีอะไรนี่ทำอะไรเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกัน จะถามเราทำไมอ่ะถามไอ้แกนี่สิมากินเหล้าของเราแล้วก็ไม่จ่ายเงิน นายจะทำร้ายคนแก่ที่พอจะเป็นพ่อนายได้หรือไง นายไม่ละอายบ้างเหรอเขาไม่นี่นายเท่าไหร่150 รูปี เอานี่ไป นี่บอกฉันหน่อยได้ไหมทำไมต้องใจดีกับคนคนนี้ด้วย เขาเป็นพ่อฉัน ไปซะ ไปเถอะ เข้ามาก่อนพ่อ
พ่อ มาทำอะไรที่นี่คะ พ่อเป็นยังไงบ้างเข้ามาก่อนค่ะ พ่อเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงน่ะเหรอ เป็นยังไงเหรอเห็นอยู่นี่ ให้อภัยพ่อด้วยพ่อไม่ควรมาในสภาพแบบนี้เลย แต่พ่อเนี่ยอยากจะเจอพวกแกมากเลยนะ พ่อเลยบอกให้มานะพามาหา <laughs> คิดถึง
ดีแล้วล่ะค่ะที่พ่อมา พ่อจะมาตอนไหนก็ได้นะ พ่อน่ะไม่ต้องคิดมากเลย เพราะว่านี่คือบ้านของพ่อ พ่อจะมาตอนไหนก็ได้ ขอพูดตรงๆนะคะ หนูดีใจมากเลยที่ได้เจอพ่อที่นี่
พ่อรู้ว่าแกต้องให้อภัยพ่ออยู่แล้ว พ่อเนี่ยก็อยากจะเลิกเหล้านะ พ่อไม่ชอบเลย แต่พ่อจะทำยังไงได้เล่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พ่อหายเศร้าในเวลาที่เศร้านี้ ตอนแกอยู่บ้านเนี่ยพ่อไม่ได้ดื่มเลยนะแต่แกสองคนไม่อยู่แล้วพ่อก็ต้องเลย พ่อ ก็ต้อง ดื่มให้หายเศร้าอะนะ
พ่อคะ หนูเข้าใจพ่อนะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพ่อต้องดื่มหนักขนาดนี้ ไม่เลยพ่อ ปัญหามันไม่จบหรอกนะคะแบบนี้ พ่อไม่คิดว่าเราคิดถึงพ่อบ้างเหรอ เราน่ะคิดถึงพ่อ มากกว่าที่พ่อคิดด้วยซ้ำไป เราคิดถึงพ่อจริงๆนะคะ แต่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ
พ่อ เอางี้พ่อจะมาหาแกทุกวันนะอาจารย์ นี่อาจารย์แกอยากให้พ่อเลิกเหล้าใช่ไหมล่ะ งั้นพ่อจะเลิกเหล้าให้แกนะโอเคไหมพ่อจะเลิก
ดีเลย นั่นแหละดีมากเลยค่ะพ่อ ถ้าพ่อเลิกดื่มเหล้านะ หนูจะทำอาหารให้พ่อกินทุกวันเลยนะ
ดีเลย
เราจะกินด้วยกัน หนูจะเอาอาหารมาให้นะคะ
ไม่ กินอะไรก่อนนะพ่อไม่ละ วันนี้พ่อพอใจแล้วได้เจอแกสองคนเนี่ย เอาละมานับอาจารย์พ่อไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปส่งเขาก่อนนะไม่ต้องหรอกนะพ่อไปเองได้
ไม่พ่อ ให้มานะไปส่งดีกว่าค่ะ มานะไปเถอะ
ไปเถอะ ก็ได้ ค่อยๆนะ มีอะไรมานับ นี่แกหยุดทำไม ผมส่งพ่อได้แค่นี้แหละ ผมมาได้แค่นี้ นี่ทำอะไรเนี่ยเข้ามาก่อนสิมาเข้ามา ไม่ละพ่อ ผมส่งได้แค่นี้ ก็ได้ แล้วแต่เลยพ่อไม่บังคับอยู่แล้ว จะทำอะไรก็แล้วแต่แก แล้วก็ดูแลตัวเองกับอาชนาด้วย
มานาบ มานาบ มานาบ
นี่มาดูดิ เป็นยังไงบ้าง
สบายดีแล้วเธอล่ะ
สบายดี
มานับ นั่งก่อนสิ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้
นี่มาดูดิเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างปกติดีไหม ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
คือว่ามันก็มีนะปัญหาของชีวิตฉันก็คือดาเมศ
เขาทำอะไรไป
มานะ เขามาหาฉันเมื่อหลายวันก่อน แต่ตอนนี้เขากลับหายตัวไปเลย เขาทำให้ฉันสงสัยว่า เขากำลังวางแผนทำอะไรไม่ดีอยู่ ฉันก็เลยมาเตือนพวกเธอนะ ให้ระวังตัวเขาไว้นะ เขาทำได้ทุกอย่างเลย ฉันไม่อยากจะให้พวกเธอสองคนได้เจอเรื่องร้ายๆ ฉันเจอเพื่อนแบบพวกเธอ ฉันไม่อยากจะเสียเพื่อนดีๆไป ฉันก็เลยมาเตือนพวกเธอนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ มันจะไม่เป็นแบบนั้น
ฉันเชื่อเธอสองคนนะ
มาเถอะ